สวัสดีค่ะ คลิปที่8นะคะ คนถักก็ถักเชื่อมรักแร้ข้างนี้มาแล้วนะคะ ถัก F อย่างนี้ 11 F มาได้นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะ เราถัก F มา F มาได้ 4F นะคะ ได้ 4F ไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะคะพูดผิด นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะนี่เห็นไหมจุดเริ่มต้นของเรา เราถักมา 11F ถักมาได้ 4 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอก แล้วมาถึงตรงนี้ 4 ลง 1 ครั้ง ครั้งนี้ด้านนี้ก็ 1 ครั้งแล้วถักห่วงโซ่ 4 นะคะทำโซ่ 4 พันหัวเข็ม 2 ครั้ง ถักห่วงมา 15 ห่วง 15 ห่วงแล้วมาเชื่อมข้ามไป2ดอกนี้นะคะ 2 ดอกนี้ ข้ามมาแล้วเราค่อยมาเชื่อมติดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วถัก F มา 11F เหมือนเดิม ถักมา 1 ดอก 2 ดอก 3 ดอก 4 ดอก มาได้ 4 ดอกแล้วเราก็จะทำเชื่อมรักแร้ข้างนี้นะคะ 11F 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 แล้วเราก็ซีลงอย่างนี้นะคะ 1 ครั้ง ดึงผ่าน ซีข้างนี้อีก 1 ครั้ง ดึงผ่าน ดึงผ่านแล้วเราก็ถักโซ่ 2 3 4 5 ตัวแรกเราจะทำโซ่ 5 นะคะ ปลด 1 ปลด 2 ปลด 3 1 2 3 4 ตัวที่ 2 ตัวต่อไปเราจะทำ 4 ครั้งนะคะ ก็ถักอย่างนี้ไปให้ได้ 15 ห่วงนะคะ ทำห่วงโซ่มาแทงสองเส้นข้างนี้นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักได้15ห่วงนะคะ ให้ได้15ห่วงนะ ตัวนี้กับตัวสีชมพูใต้วงแขนจะทำไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถักเลยมาหนึ่งรอบสองรอบนะคะ ปกติตัวสีชมพูจะทำแบบตัวสีขาวนี้นะคะ เห็นไหม ปกติตัวสีชมพูจะทำแบบนี้ นี้นะคะ โอ๊ย โทษ โทษนะคะ เห็นไหม มองไม่เห็นเนาะ นี่ ตัวสีชมพูปกติจะทำแบบนี้ เราก็ทำ15ห่วงเหมือนเดิม เหมือนกัน ถักใต้วงแขนแล้วแต่ใครจะทำนะคะ แต่ให้อยู่ในช่วงนี้นะคะ แถวนี้นะ แถวที่เรายังไม่รวบนะคะ แถวที่เรายังไม่รวบเราจะทำตัวนี้ เราจะทำอยู่ที่ตรงที่เรารวบนี่แหละ แต่ว่าให้มาทำห่วงเลย แต่ตัวนี้คนถักจะเอาแบบของตัวสีเขียว สีเหลืองเขียวอ่ะ ตัวเนี้ย แต่มันก็ใหญ่มากนะ ปกติ ถ้าเราจะขึ้นแบบนี้ ถ้าเป็นคนถักนะรอบอก40 เสีย 38 40 นะ เราต้องถักอยู่ที่ ถ้าเราจะถัก12ดอก เราต้องเอาไหมเส้น16ถักนะคะ แต่นี่มันเป็น16อ้วน มันเทียบเท่าเส้น20เลยอะ มันก็เลยใหญ่มากนะคะ จะเป็นตัวใหญ่มากเลย จะอยู่ที่42 44เลยนะคะ ตัวนี้ แต่ก็ใหญ่ ถักแล้วก็ต้องได้ถักนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็จะรอดูนะคะ พลาดอีกแล้ว พลาดตรงที่ว่ามันใหญ่นะคะ แต่ว่าต้องทำแบบนี้นะคะ ปกติแล้วถ้าเพื่อนจะถักก็ไม่ถัก ก็ไม่ต้องถักตัวนี้นะคะ ถักอยู่แถวนี้ ถ้าจะรื้อก็ลงไปให้เพื่อนดูแล้วก็ต้องทำให้เสร็จนะคะ เผื่อสำหรับ คนรอบอกใหญ่นะคะ อกใหญ่กว่าคนถักนะคะ คนถักจะอยู่รอบอกจะอยู่ที่38 39 40 42จะอยู่ประมาณนี้ใส่ได้นะคะ แต่เสื้อตัวนี้มันจะอยู่ที่42 44ไปเลยนะคะนี่เสื้อตัวนี้40 42 44ไปเลยนะ แต่ว่ามันใหญ่ได้ถักแล้วก็ถักไปเลย ถ้ามีคนรับก็จะให้อยู่นะคะ ถ้ามีคนรับถ้าไม่มีคนรับก็จะให้แม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็เลยถักไปเลย ประมาณนี้นะคะทำให้ได้15ห่วงนะคะ พอเราทำได้15ห่วงแล้วนะคะ ทำให้ได้15ห่วง เราก็ ข้าม2ดอกพัดนะคะ เราก็จะมาเชื่อมติดตรงนี้เลยนะคะ เชื่อมลงตรงนี้เลย ลงในช่องนี้นะคะ ลงในช่องแล้วเราก็ ซีเลื่อนมาเลยนะคะ เลื่อนมาตรงนี้เลย เลื่อนมา เราก็ เลื่อนมาเลยนะคะ ดึงผ่าน เลื่อนมาเลย เราจะนับ1 2 3 6หลักนะคะ แล้วก็ถักโซ่สี่ โซ่สี่นะคะพันหัวเข็มเราจะ ข้ามหนึ่งหลัก เราจะเริ่มถัก ดอก พัดของเราอีกแล้วนะคะ เราจะเริ่มถักไปเลย ตรงนี้ก็จะได้อยู่3หลักนะคะ3หลัก แล้วก็ข้าม2หลักหลักนี้หลักนี้ ลงอย่างนี้เลยนะคะ โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลัก เราก็จะถักแบบแถวนี้เลยนะคะ แถวจะทำพัดตัวใหม่นะคะเราจะเริ่มถักพลิกกลับไปมาอีกแล้วนะคะ อย่าลืมทำให้ได้ ช่องนี้ช่องแรกจะได้3หลัก 1 2 3 ช่องต่อไปต้องให้ได้ 5หลักทุกตัวนะคะ ให้ได้5หลักทุกตัว พอเอามาถึง ตรงนี้เราก็ อย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นยุยี่เพราะว่าตัวนี้เรารีดแล้ว ตัวนี้เรายังไม่รีดนะคะ เขาถึงเป็นแบบนี้ ถ้าเขาโดนเตารีดแล้วเขาจะเรียบไปด้วยกันนะคะ ตัวนี้3หลักนะคะ ตรงเริ่มต้น ตัวนี้ก็ได้5หลัก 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 5หลัก รวมกันจะเป็น 1 2 26หลักนะคะ รวมทั้งหมดข้างนี้ก็3ตัวนี้5 5 10 20 26หลักนะคะ แต่ก่อนเราจะเป็น14หลักใช่ไหม แถวนี้จะเป็น26หลักนะคะ รวมทั้งหมดเป็น26หลักนะคะ 26หลักแล้วเราก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิม 1 2 3 เราจะลงหลัก นับจากข้างนี้มานะคะ ลงหลักที่6นะคะ โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลัก โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลัก แล้วถักโซ่8นะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เราก็พลิกกลับ เราก็จะถักไปเหมือนเดิมนะคะ ดึงผ่าน เลื่อนห่วงโซ่เรามาให้มาอยู่ตรงหลักนี้นะคะ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับนะคะ เราก็จะทำอยู่ตรงนี้ 14F นะคะ 2 3 พอเราถักมาได้14แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีโซ่นะตรงนี้ พันหัวเข็มข้ามหนึ่งหลักสองหลักลงหลักที่3นะคะ ไม่ต้องยกสูงไม่ต้องดึงขึ้นสูงนะคะ ยกสูงเขาจะห่างแล้วเขาจะดูไม่สวยนะคะ เราก็ถักปกติเหมือนเดิมนะคะพลิกกลับไปมานะคะ ข้ามหนึ่งหลัก ลงหลักที่สอง แถวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่สองนะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมไปอย่างนี้นะคะ เราเชื่อมใต้รักแร้แล้วเราก็จะทำอยู่แบบนี้นะคะ พลิกกลับไปมาถักให้รอบตัวไปเลยนะคะทีนี้ เราก็จะอยู่ที่ ตัวนี้มีโซ่เดียวเอง มีแต่พูดลืมเหมือนกันนะคะ ขั้นด้วยโซ่สองเราก็ซีลงให้ตรงหลักนะคะ ข้างนี้จะซีลงแบบนี้แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่ของเรามา แล้วเราก็ดึงผ่าน โซ่สองพลิกกลับ เราจะเพิ่ม ขาพัดของเรานะคะ ทีนี้ ก็ถักเหมือนเดิมนะคะพลิกกลับไปมาอย่างนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง ก็จะประมาณนี้นะคะคลิปก็ยาวอีกแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะถักพลิกกลับไปมาพลิกกลับไปมาเหมือนกับที่เราถักรอบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จตัวนี้แล้วเดี๋ยวคนถักจะลดให้เขาคอดเอวแล้ว ถ้าเขาใหญ่นะคิดว่านะ ถักลองดูก่อนนะคะ ถ้าใต้วงแขนเราก็จะได้แบบนี้นะคะ 15 ห่วง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสื้อถักลายพัดใหญ่ถ้าเข้าใจแล้วจะไม่ยากนะคะ สวัสดีจ้าคลิปยาวแล้วนะคะ